สีแดงแรงฤทธิ์อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ อิงมากๆนะคะ <laughs> ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะรู้ว่าอิงมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ polishing body scrub ไม่ใช่ scrub ที่ร้องเพลงนะที่แบบทุกวันถ้าฉันมีเธอไม่ใช่คนละ scrub กัน อันนี้ scrub ผิวเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอิงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อิงจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Artistry Signature Select Body ค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูรีวิวนะคะ ความประทับใจในการประทับใจตรงไหนหรือว่าว่ามันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง มันเป็นอะไรมันคืออะไรดีกว่าเนาะก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันเนี่ยเจ้าตัวผลิตภัณฑ์นั้นเนาะก็อิงขอประกาศนิดนึง เจ้าตัวนี้นะคะเข้าไทยแล้วเรียบร้อย เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยอิงรีวิวว่ามันเป็นของแถมเนาะแล้วก็บอกไปว่ามันมีแค่ช็อปเกาหลีใช่ไหมอืม ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยคืออะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้ คือมันเป็นอ่าจะไม่พูดเยอะเนาะเพราะว่าเราจะพูดถึงอีกตัวเนาะแต่ว่าอันนี้มาแจ้งว่าเข้าเข้าไทยแล้วนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะ แบบว่าแล้วราคาคือดีงามมากที่มันจะเป็นไม้พายแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เนาะเป็นเนื้อครีมเป็น sleeping mask ใช่ดีมากเข้าไทยแล้วทุกคน ไม่ต้องแบบบินไปถึงนู่น แล้วก็สามารถใช้แบบสาวเกาหลีได้เลย โอเค เดี๋ยวไปเราไปดูพระเอกของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> ตัว Artistry Signature Select Mask เนี่ยมันออกมาก่อนเนาะก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Signature Select Mask ก็คือมันเป็นมาร์คที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล คือเขาอะมีตระกูลนี้มาก่อนอะคือตระกูลนี้ออก line product แบบนี้มาก่อน เป็นมาร์คเพื่อผิวหน้าอะแบบนี้เนาะทุกคน คือมันก็จะมีแบ่งสีออกไป ตามแต่บุคคลว่าเราอยากจะแก้ปัญหาตรงไหน หรือว่าเอาสามารถมา mix กันได้ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูปึ้งประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็พัฒนาค่ะ พัฒนาออกมาเป็นเจ้าตัว body ก็คือเพิ่งเข้าไทยมาแบบนี้นี่เอง ตึ้งแบบนี้เนาะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเฉพาะจุดของร่างกายเราได้โหเจ๋งปะอันนี้มันคือนวัตกรรมเลยนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์เนี้ยเขาเอาพวกสารสกัดต่างๆมาจาก ฟาร์มนิวทรีไลท์อะที่มีไฟโตนิวเทรียนอะถ้าใครเคยรู้จักอะเจ้าตัว Double X ก็จะมีไฟโตนิวเทรียนเนาะอันนั้นคือให้เรากินเข้าไปในร่างกาย อ่ะอันเนี้ยไม่พอคือยังมีไฟโตนิวเทรียนจากแบบฟาร์มนิวทรีไลท์อะ <laughs> ที่เขาเอามาให้เราอะทาผิวหรือว่าแบบอาบน้ำเนาะเดี๋ยวไปลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเริ่มต้นเลยอิงจะขอแนะนำเจ้าตัวสีเหลืองก่อนเนาะเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นของทุกสีเลย เพราะว่าถ้าเราไม่อาบน้ำนะคะ เราก็คงจะไม่ทาครีมเนาะหรือบางคนไม่อาบน้ำแต่ทาครีมอันนี้ก็แล้วแต่นี่ก็เลยจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้อาบน้ำก็คือเหมือนเป็นครีมอาบน้ำเนาะแต่ว่าคือหลังจากที่ใช้เลยนะ คืออันนี้ชื่อว่า Purifying Body Cleanser อืมคือตัวเนี้ยที่อิงชอบมากๆคือที่ได้ยินมาตอนแรกเราซื้อเลยนะ เพราะว่าเขาสามารถขจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ โห ทุกคนอย่ามองข้ามนะคะ พวกน้ำมันไม่ได้เหนียวหลังจากเราอาบน้ำเป็นบางแบรนด์หรือว่า สินค้าบางอย่างอะที่เราอาบน้ำเป็นครีมอาบน้ำเนาะมันจะรู้สึกว่าเหนียวเหนียว เอ๊ะ เราล้างสะอาดหรือยัง แต่ตรงเนี้ยคือมันให้ความรู้สึกที่ไม่ได้เหนียวจนเกินไป แต่ว่าพออาบเสร็จปุ๊บมันก็ มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ และที่สำคัญคือหอมมาก แบบ fresh สดชื่นมาก เวลาอาบน้ำเสร็จแบบ สดชื่น แล้วก็ทาครีมต่อฟิน แล้วก็นอนหลับไปเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแบบลึกๆกันเลยดีกว่า เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ คือคุณสมบัติมันเยอะมากๆกับแค่แบบเจลอาบน้ำ คืออันเนี้ยไม่มีส่วนผสมของพาราเบนเนาะ แล้วไม่มีสารลดแรงตึงผิวในกลุ่มซัลเฟต ค่า พี เอช สมดุล ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิว แล้วก็จะมีน้ำมันบำรุงผิวจากงาเพอริล่าและ Evening Primrose แล้วก็สารสกัดจากซีตรัสเนาะ ฟาร์มออร์แกนิกนิวทรีไลท์ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงผิว ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมมอบความชุ่มชื้นนะ แล้วก็ไม่แห้งตึงหลังอาบน้ำ อย่างที่บอกเลย เดี๋ยวเราจะไปใช้ผลิตภัณฑ์นี้ให้ดูกัน หอมมาก สบายจริงๆ แล้วก็สีต่อไปนะคะที่จะพูดถึงก็คือสีเขียว สีเขียวตัวนี้คือ Hydrating Body Gel ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Hydrating Hydrating ก็คือการที่เพิ่มความชุ่มชื้นเนาะนะจะเหมือนเจ้าตัวกระปุกเล็กเลย อันนี้ถ้าเปิดให้ดู ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่มความชุ่มชื้นผิว เป็นสารสกัดจากชาเขียวเหมือนกัน แต่ว่าจะมาใช้เป็นตัว ตัวนี้จะเป็น Body Gel นะคะ ก็คือทาบำรุงผิวได้เลย Feeling แรกตอนที่อิงรู้สึกก็คือเขาเคลมว่า ชุ่มชื้น สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้อิงไม่ได้นับชั่วโมงหรอกนะ แต่ว่าที่ชอบคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะทุกคน ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองผิวแห้ง แต่ว่าไม่ได้อยากได้ตัวโลชั่นที่เป็นเนื้อครีม หรือว่าเนื้ออะไรที่มันรู้สึกเหนอะหนะ เวลาเราออกไปข้างนอกตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเนาะ อันนี้ อิงให้ดูเลย อืม อันนี้ ตัวนี้นะคะ เราก็ ถูถูลงไปเลยนะ สมมติว่านี่คือตัวอิงเนาะ เขาเคลมว่ามันชุ่มชื้น สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่พอ คือมันเป็นนวัตกรรมที่จุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันแห้งมากๆ เขาจะยิ่งเพิ่มความชุ่มชื้นไป แต่จุดไหนที่เจ้าตัวเจลเนี่ยไปโดนปุ๊บ แล้วเขารู้สึกว่า มันแห้งมากๆ เขาก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปแบบ เข้าไปเลย เพราะมันเป็นนวัตกรรม แต่ว่าตรงไหนที่ชุ่มชื้นอยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่าเออโอเค ชุ่มชื้นดีแล้ว แล้วก็ยิ่งกักเก็บความชุ่มชื้นนั้นไว้ เจ๋งมากๆ บอกเลยว่ามันคือนวัตกรรมทุกคน แล้วก็มันจะมีส่วนผสมอันนี้นะ จะมีส่วนผสมของเจ้าตัวสารสกัดชาเขียวอย่างที่บอก แล้วก็จากฟาร์มนิวทรีไลท์เนี่ยแหละ แล้วก็สารสกัดจากดอกพีช โอ้โห น้ำมันงาเพอริล่าและน้ำมัน Evening Primrose ก็คือใช้หลังจากอาบน้ำเจ้าตัวนั้นอะมีส่วนผสมนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เติมตัวนี้เข้าไปอีก ก็กลายเป็นว่าชุ่มชื้นยิ่งกว่าชุ่มชื้น แล้วก็เขาบอกว่าฟื้นฟูผิวกายที่แห้งกร้าน ปรับระดับความชุ่มชื้น ก็คือปรับระดับขึ้นมา ทำให้นุ่มเรียบเนียน แล้วก็สูตรเนี้ยบางเบาแต่ชุ่มชื้นล้ำลึก ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ ปราศจากพาราเบน อืม คืองงมาก เขาบอกว่าชุ่มชื้น สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่เจลคือมันบาง แบบเนื้อมันบาง มันเกลี่ยง่ายมากๆ เฮ้ย แต่เอา เอาเข้าจริงๆ มัน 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 มันชุ่มชื้นจริงๆนะ คือมันแบบ มันยังไงดีอะ เออ มันนุ่ม มันนุ่มผิว มันไม่เหนียวเหนอะหนะ แต่มันนุ่มผิวทุกคน โอเค ไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ สีต่อไปที่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือสีม่วงนี่เอง ทะแด ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว scrub เนาะ เขาชื่อ polishing body scrub ไม่ใช่ scrub ที่ร้องเพลงนะ ที่แบบทุกวันถ้าฉันมีเธอ ไม่ใช่คนละ scrub กัน อันนี้ scrub ผิวเนาะ แล้วก็ที่ชอบมากๆคือพอลงผิวไปแล้ว จากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง อ่า พอลงผิวไปปุ๊บ มันรู้สึกเหมือนไม่มีเม็ดอะไรอะ ทั้งๆที่มันมีแบบเจ้าตัวผงไผ่อยู่อะ เพราะว่ามันเป็นผงไผ่ทุกคน มันนุ่มมาก คือมันลงไปปุ๊บ มัน มันรู้สึกไม่มีเม็ดอะไรที่สักๆมาแบบถูๆแบบแคกๆๆๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยใช้พวกอะไรนะ scrub ที่มันจะเป็นเป็นเม็ดกาแฟหรือว่าเป็น scrub จากบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นเม็ดพลาสติกหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยมันย่อยสลายไม่ได้ มันก็เป็นมลภาวะเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันเป็นเยื่อไผ่ เอ้ย เป็นผงไผ่ อิงก็เลยสบายใจว่าเออ เราอาบน้ำแล้วเสร็จปุ๊บเรา scrub ปุ๊บ คือพอมันลงท่อไปปุ๊บ มันก็เป็นธรรมชาติ <laughs> มันก็สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยคือมันสามารถผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้ว ทำให้เราแบบเออ มีผิวใหม่ ผิวเกิดใหม่ที่แบบนุ่มเนียนขึ้น เออที่ชอบนี่คือสัมผัสแรก ถ้าใครได้ ได้ ได้เอาไปเนาะ แล้วก็ปุ๊บลงผิวปุ๊บคุณจะรู้เลยว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นๆที่เคยใช้มา เออ อันเนี้ยคือมันสัมผัสได้จริงๆ เขาไม่ได้เขียนไว้นะ <laughs> แต่วันเนี้ยจาก จากผู้ใช้จริงว่าสัมผัสไปปุ๊บ คือบางทีเราจะรู้สึกว่ามันมีแบบเม็ดแบบ คือ คือแล้วบางทีอะผิวแดง หรือว่าแสบผิวอะไรเงี้ย แต่ตรงเนี้ยคือไม่มีเลย คือมันบางเบาแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือ คือมันมี มีตัวเนื้อไผ่อะ เอ้ย มีผงไผ่อะทุกคน แต่ว่ามันดูบางเบามากๆ คือบางเบาไม่ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่หมายบาง บางเบาต่อผิวอะคือมันบางเบาต่อผิว รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวเราเกิดการแบบเจ็บช้ำหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวไปลงรายละเอียดลึกกันเลย แล้วก็เดี๋ยวทำให้ดูด้วยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าผลัดเซลล์ผิว เพราะว่ามีสารสกัดจาก Black Currant จากฟาร์ม nutrilite เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันอาซาอิ ถ้าใครรู้ว่าอาซาอิคือ superfood ชั้นดีมากๆ ที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ Evening Primrose งา Perilla มอบความชุ่มชื้นผิวไม่แห้งหลัง scrub แล้วก็ มี scrub ขัดผิวจากผงไผ่ขจัดเซลล์ผิวที่แห้งหมองคล้ำหรือว่าพวกผิวชั้นบนอะทุกคน แต่ว่ามันจะค่อยๆทำทำให้รู้สึกมันอ่อนโยนต่อผิว ไม่ได้เกิดการระคายเคืองเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือตรงข้อศอกส้นเท้าที่มันหยาบกร้านเราก็สามารถ scrub ได้เหมือนกันเนาะ ก็วนๆไป กลิ่นหอมจากดอกไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาตินะ คือเหมือนทำสปาที่บ้าน แล้วก็ปราศจากพาราเบนและเม็ดขัดผิวจากพลาสติก โห สุดยอด เนาะ ไม่มีไมโครพลาสติกแน่นอน แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าจะ scrub ตอนผิวแห้งหรือผิวเปียกก็ได้ ทำได้ทันทีเลย แล้วก็พอเรา scrub ผิวเสร็จใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ค่อยเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงทาครีมต่างๆได้ แนะนำให้ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อแบบค่อยๆ scrub มันออกมา แต่ว่าถ้า scrub บ่อยไปก็คือมัน scrub บ่อยไปมันก็ไม่ดีนะทุกคน เขาแนะนำว่าให้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าและดวงตา เพราะบางทีตรงนี้มันผิวหน้าเรามันจะบางกว่าผิวกาย อาจจะเกิดการแบบระคายเคืองได้ถ้าเอาไปลงบนหน้า เพราะเขาออกมาเพื่อผิวกายเนาะทุกคนอย่าเอาไป scrub หน้า scrub หน้าจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นกระปุกเนาะสามสีแล้วทุกคนต่อไปเป็นสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ อิงมากๆนะคะ <laughs> ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะรู้ว่าอิงมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ นะคะ เรามีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์มานะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้พอออกมาปุ๊บก็คือ <gasps> ดีใจมากๆ ตัวเนี้ยพอออกมาปุ๊บก็คือชอบมากๆ เพราะว่า เพราะว่าตัวเนี้ยเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ ดูชื่อก็รู้แล้ว Firming Body Lotion อ่ะ โลชั่นเนี่ยมันก็จะมีความหนืดๆมากกว่าเนื้อเจล เจ้าตัวสีเขียวตัวนี้อยู่แล้ว ที่แตกต่างที่อิงชอบมากๆที่เห็นได้ชัดเลยนะ คือเราอะเคยซื้อ ครีมที่มันเหมือนแบบยกกระชับสัดส่วนบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ย คือทาไปปุ๊บมันจะรู้สึกร้อน ร้อนแขนร้อนขา เหมือนแบบ burn burn ร่างกายกำลังเผาผลาญอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยที่แตกต่างมากๆคือมันเย็นทุกคน มันเย็นแล้วก็ที่สำคัญคือเอาไปนวดได้ นวดเหมือนแบบนวดนวดให้มันยกกระชับอะตัวนี้คือมันเย็น เขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่เย็นกับร่างกาย แล้วก็อันนี้ให้ดูตัว เห็นไหมเห็นไหมเออ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็พอเราลงบนผิวอะเขาจะรู้สึกเย็นๆกับผิวเรา ฟึบ อ่ะอันนี้ก็จะมีความหนืดนิดนึง แต่ว่าทาปุ๊บมันก็จะเย็นมากๆ ฟึบ เย็นเข้าไปเลย มันจะรู้สึกเย็นๆ เพราะว่าในขณะที่เขาเย็นอ่ะ อ่ะ ตัวเนี้ย คือมันเป็นนวัตกรรมอ่ะทุกคน เขาก็จะค่อยๆทำงาน ปึ๊บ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  กระตุ้นทำให้เราเหมือนแบบ กระชับขึ้นไป แล้วก็มาลดการผิวเสื่อมก่อนวัยด้วยนะ สารสกัดจากทับทิมจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทรีไลท์เหมือนเดิมอีกเช่นเคย แล้วก็ ปลอบประโลมผิวจากการระคายเคือง เขาทำมาแบบสอดคล้องกันมากๆ เพราะว่าอันเนี้ย คือ ปลอบประโลมผิว ปกป้องและปลอบประโลมผิวจากการระคายเคืองที่เกิดจากมลภาวะ อ่า รวมทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เพราะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวเสื่อมโทรมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเซลลูไลท์ ผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับ คือ Skin Firming Complex อันนี้จะมี Skin Firming Complex ประกอบไปด้วยน้ำมันเมล็ดกาแฟ คาเฟอีน สารสกัดจากสาหร่าย ที่ช่วยให้เซลลูไลท์ดูเลือนลาง แล้วก็ที่ช่วยให้เซลลูไลท์ดูเลือนลงนะคะ แล้วก็ผิวรู้สึกแน่นกระชับเรียบเนียนอย่างสังเกตได้ เมื่อใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง เขาบอกว่าคุณจะรู้สึกถึงความเย็นเมื่อทาลงผิว ซึ่งหมายถึงผลิตภัณฑ์กำลังทำงานบนชั้นผิวบนสุดของคุณ ช่วยให้ขาหน้าท้องและแขนดูกระชับขึ้น เซลลูไลท์ดูลดเลือนลง ตรงนี้เขาบอกว่าสามารถนวด คือจะมีคลิปวิดีโอนวดนะคะ เดี๋ยวอิงทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ เป็นของเขาเอง จะเป็นวิธีการนวดว่าใช้ตัวนี้นวดยังไง แล้วก็ เขาบอกว่าเคลื่อนนิ้วเป็นวงกลมใช้วันละสองครั้งนะ ล้างมือ ใช้วันละสองครั้งเช้าเย็นแหละคิดว่า แล้วก็ ล้างมือหลังจากการใช้เพื่อป้องกันการระคายผิว หากสัมผัสใบหน้าและดวงตา สำหรับผิวที่มีเซลลูไลท์หรือไม่กระชับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่คอลงไปข้างล่างเลย แต่ว่าไม่ให้ใช้กับผิวหน้าเนาะ อย่างที่บอกว่าผิวหน้าก็ ก็ไป ไป ไปซื้อลายตระกูลผิวหน้าใช้ แยกกัน <laughs> ตรงนี้มันแบบตอบโจทย์ผิว ผิวกาย ผิวกายเนาะทุกคน แล้วก็นั่นแหละ สามารถใช้ได้ทั่วทั้งหมดเลย ร่างกายยกเว้นใบหน้านั่นเองครับผม ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่กระชับตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ คือตรงนี้เขามีสารสกัดจากเมล็ดเชียขาว น้ำมัน Evening Primrose ที่มาจากฟาร์ม nutrilite อยู่แล้ว แล้วก็ แข็งแรงชุ่มชื้นล้ำลึก สารสกัดจาก acerola cherry โห อันนี้ก็คือวิตามินซีสูงเนาะ แล้วก็ แล้วสกัดจาก acerola cherry ใน Skin Brightening Complex ก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นวิตามินซีเนาะ acerola cherry คือเรารู้อยู่แล้วมันมีวิตามินซีสูงมากๆ คือปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระที่มาจากมลภาวะต่างๆเนาะ แบบเป็นตัวการของผิวหมองคล้ำช่วยเผยสัมผัสผิวใหม่ที่ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น มีชีวิตชีวาแล้วก็โทนสีอะสีผิวทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ก็คือเขาค่อยๆปรับระดับสีผิวให้มันเท่ากันเนาะ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปราศจากพาราเบนทุกคน คือตรงนี้เราสามารถเห็นแบบเหมือนผลลัพธ์อะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะอ่ะเดี๋ยวอิงทาให้ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ทานะทุกคน ฝั่งนี้นะทานะ ตรงนี้เป็นสีขาวใช่ไหมอ่ะเราก็ทาทาทา วิทาเยอะไป <laughs> แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ปึ๊บ ทีนี้เกลี่ยปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเทียบให้ดู ตรงเนี้ยบางทีเราก็ตากแดดเนาะ เราก็ใส่แขนสั้นใช่ไหม อ่ะ โอ้โห ทุกคน อ่ะ เห็นความแตกต่างไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันจะแบบ คือทำให้เราอะรู้สึกว่าเราขาวก่อนออกจากบ้านนะ ถ้าเทียบกันสองฝั่ง ก็คือมันจะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่แบบอยากออกบ้านแล้วตัวดูแบบผ่องๆ มีออร่า ก็คือแนะนำมากๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนเราก็ทาได้เลย เห็นปะสีผิวมันจะแตกต่างกันเลยอะ <laughs> จากการที่แบบไม่ได้ทา แล้วก็เขาก็จะค่อยๆทำให้สีผิวเราสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเนาะ ปึ๊บ เห็นไหมเออ สีมันต่างกันจริงๆนะ เขินจัง ถ้าอย่างผู้ชายบางคนคือโห ถ้ายิ่งได้บำรุงนะ <laughs> คุณจะแบบรู้สึกแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด เพราะอย่างบางทีผู้หญิงเราบางทีก็ทาครีมกันอยู่แล้วเนาะ เป็นปกติ อ่า นี่ เทียบกันสองข้าง เป็นการ tone up ผิวก่อนออกจากบ้าน ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ตัวเราผ่องสว่างกระจ่างใส แล้วก็ออกไปสู่โลกภายนอก อืม ที่สำคัญคือตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อครีม คือมันจะทิ้งความแบบชุ่มชื้น มันจะมีความแบบตึบๆ เหมือนเราทาครีมเสร็จแล้วเนาะ เพราะมันเป็นเนื้อครีม ก็จะนิดนึง แต่ถ้าใครชอบความบางเบาก็คือตัวนี้นะจ๊ะ หลายคนนะคะ ฟังมาจนจบแล้ว อาจจะยังงงๆอยู่ว่าแล้วเราจะต้องใช้เรียงกันยังไงอะคะอิง เออ ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าสามขั้นตอนผิวสวย ตึ้ง ก็จะเป็นรูปนี้เลย เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะคะ ก็คือตรงนี้เราใช้สีเหลืองก่อนเนาะ ใช้อาบน้ำทุกวัน อันที่สองใช้ scrub ผิวสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็อันที่สามก็คือสีแดงกับสีเขียวทาบำรุงทุกวัน สีแดง สีเขียว สีขาว อันเนี้ยแล้วแต่ชอบแหละ ว่าเราจะบำรุงตรงไหนเนาะ สีแดงก็อาจจะแบบตรงเซลลูไลท์ สี สีเขียวก็ตรงที่มันแห้ง สีขาวก็ตรงที่แบบอยากให้มันสว่างกว่านี้ tone up ผิวให้เพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วแต่เราแหละ แต่อย่างแรกเนี่ยคือ ตรงเนี้ยจะใช้ในห้องน้ำ สองสีนี้ สองสีเนี้ยจะใช้ในห้องน้ำ แล้วก็ส่วนอีกสามสีตรงนี้ แล้วแต่เลยว่าเราจะบำรุงส่วนไหนของร่างกาย สรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ ตัวนี้ลดอาการแห้งของผิวเนาะ เป็นแบบเนื้อเจลบางเบาแต่ชุ่มชื้น สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกัน เป็นแบบ brightening เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ อ่ะ ผิดฝั่ง <laughs> ไม่มีใครบอกเลย อ๋อ อยู่คนเดียว ตัวนี้นะคะ <laughs> จะเป็นตัวสีแดงที่ยกกระชับละกัน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นส่วนตัวนะ อิงจะชอบทานี้ก่อนนอน แต่ว่าจริงๆมันทาได้ตั้งแต่เช้าเย็นเลยนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยก่อนนอน เพราะว่าเรามีเวลานวดไง แบบก่อนนอนแล้วก็นวดนวดนวดแล้วก็ไปนอน อะไรอย่างงี้ ก็จะ happy มากๆ เนาะ ซื้อทั้งหมด ห้า สีไหม อันเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลเลย ก็อาจจะซื้อครบ ห้า สีก็ได้ หรือว่าซื้อเป็นสีเฉพาะของแต่ละอันที่เราต้องการก็ได้ อันนี้อิงแปะไว้ค่ะ ปึ้ง ตรงนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะแก้ไขปัญหาแบบไหนเนาะ ก็สามารถจัดเป็นเซตแบบนี้ได้ อันนี้เป็นเซตมาจากของตัว บริษัทเขาเลยเนาะว่าแนะนำมาว่าเราอยากจะแก้ปัญหาตรงไหนก็เลือกสีนั้นจัดเป็นเซตๆไปเนาะโอเค อันนี้นะคะครบถ้วนเลยค่ะห้าสีว่ามันเป็นยังไงมันใช้ยังไงมันดียังไงนะคะก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของอิงเองนะคะถ้าใครชอบและใครรู้สึกว่าก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับทั้งความสนุกแล้วก็ได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ดีใจมากๆเลยนะคะมาถึงพัน subscribe พันกว่า subscribe แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ support กันนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครอยากดูอะไรหรือว่าอยากถามว่าถามอะไรเนี่ยก็สามารถแบบคอมเมนต์ถามได้เลยหรือว่าช่องทางติดต่ออื่นๆของอิงได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ไปดูการใช้ผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะทุกคน อันนี้นะจะเป็นตัวสีเหลืองเนาะที่เป็นตัวอาบน้ำนะอันนี้ ทาดา อืมตัวมันจะเป็นสีนี้ตึ๊บแล้วก็ อาบน้ำปกติเราก็จะใช้เยอะอันนี้บีบเยอะไปหน่อย เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหมเออมันจะเป็นแบบเจลเจลน้ำเบอร์น้ำเบอร์อันนี้คือสีเหลืองนะคะแล้วเราก็ทำการฟอก ใส่น้ำลงไปนิดนึง สบู่ ปึ๊บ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 มันจะเป็นฟองแบบนี้ อันนี้ <laughs> อาบน้ำนะก็จะ <laughs> ใช้เยอะหน่อย อันนี้มันบีบออกมาเยอะไปหน่อย มันก็จะยังคงความแบบชุ่มชื้นอยู่ เนาะตรงนี้ อ่าอย่างที่บอกนะมันเป็น เนื้อผงไผ่นะตรงนี้ปึ๊บ อ่ะมันจะเป็นผงไผ่อุ้ยนิ้วกลางด้วยขอโทษทุกคน <laughs> มันจะเป็นผงไผ่แบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ยนี่ แล้วก็เราก็ทำการอันนั้นข้อศอกของเราเลย วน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  ปึ๊บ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 นี่ถ้าให้ดูนะมันจะเป็นแบบ เม็ดเม็ด ที่นุ่มๆแล้วประเด็นคือมันหอมขนมมากเลย มันหอมขนมเหมือนมีขนมมาทำอยู่ข้างตรงผิวเรา นุ่มมากๆนะคะแล้วก็ล้างออกตรงนี้มันจะผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป ปึ๊บ ข้อศอกต่างๆที่รู้สึกว่ามันด้านเนาะ ก็อันนี้หอมมากๆนะทุกคนหอมขนมมาก เรียบร้อยครับ ตัวนี้กับตัวนี้ ชื่อ อืมค่ะสีขาว